สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละนะคะ คลิปนี้โค้ชอยากพูดถึงพลังสำคัญ1อย่างต่อการสร้างความสำเร็จ โอเคไหมคะ พลังสำคัญ1อย่างต่อการสร้างความสำเร็จนะคะ สิ่งนั้นก็คือพลังของความสุขค่ะนะคะเอาละนะ เราจะต้องมีความสุขก่อนถึงจะสำเร็จมากขึ้น โอเคไหมคะ ไม่ใช่ว่ารอให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยมีความสุข โอเคไหมคะ หลายๆคนเนี่ยต้องรอแบบอะไรสำเร็จก่อน รอแบบได้เงินเดือนเท่านี้ก่อนที่จะมีความสุข รอต้องมีบ้านหลังใหม่ก่อนที่จะมีความสุข โอ้ยรอลูกเรียนจบก่อนให้มีความสุข โอ้รอลูกแต่งงานก่อนให้มีความสุข โอ้ยไม่เอา เราเอาความสุขมาโยนในอนาคตหมดเลยนะ เข้าใจไหมคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องมีความสุขในปัจจุบันนะคะ มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการใช้ชีวิต มีความสุขในการดูแลครอบครัวนะคะ มีความสุขในการเก็บเงิน สารพัดอย่างเห็นไหมเอาความสุขมาใช้นะคะ ความสุขเนี่ยเวลาที่เรามีความสุขใจมันจะเบิกบานใช่ไหม พอใจเบิกบานมันก็มีพลัง คิดดูซิหลายๆคนสำเร็จช้ามากเลย มันเครียด มันเศร้า ชีวิตนี้รันทดจังเลย มันเครียดจังเลย มันเศร้า คิดอะไรไม่ออกและสมองทึบไปหมด เห็นไหมคะเนี่ย พอใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันเครียด มันเศร้า มันเครียด มันเศร้า วิตกกังวลแบบเนี้ย พลังมันก็ไม่เกิดอ่ะ พอพลังไม่เกิดสมองมันก็ไม่เปิดสมองไม่เปิดมันก็มองไม่เห็นโอกาส ไม่เห็นไอเดีย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่มีพลังในการทำ เห็นไหมคะนี่ แล้วมันสำเร็จได้ไงล่ะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะคะ สำคัญมากๆ เติมความสุขให้ตัวเองก่อนในปัจจุบันนะคะ ความสุขเติมได้ง่ายมากๆเลยนะคะ หัดมองสิ่งต่างๆในแง่ดีและในแง่บวก คิดบวกไว้ก่อนเสมอนะคะ หัดมองสิ่งต่างๆในชีวิตเราเนี่ย มองมันในแง่ดีและในแง่บวกนะคะ งานเรามีคุณค่าอะไรบ้าง งานทุกงานมีคุณค่านะคะ อย่าบอกว่างานฉันมันต่ำต้อย ไม่มีงานไหนต่ำต้อย งานทุกงานมีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราออกไปทำงาน ให้เรารู้ว่าเราออกไปสร้างคุณค่าทุกวัน นั้นต้องมีความสุขนะ มีความสุข ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนมีความสุขนะ ใช้ชีวิตทำยังไงไปทำงาน เอาใจใส่ลูกค้าเรา ให้ลูกค้าเรามีความสุข แล้วก็มีความสุขไหม เป็นผู้ให้มีความสุขจากการเป็นผู้ให้ โอเคไหมคะ ดูแลครอบครัวก็มีความสุขในการดูแลครอบครัว อย่าคิดว่าเป็นหน้าที่ เป็นภาระ เป็นภาระ เนี่ยคิดแบบนี้มันถึงไม่ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง เข้าใจไหมคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ให้ทำทุกอย่างด้วยใจที่มีความสุข ที่มีความรักให้ ที่มีความเมตตาให้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ คอยดูสิ ในแต่ละวันนะ มีกำไรด้วย มีความสุขในชีวิตทุกวันนะ งั้นใช้ชีวิตนะ ต้องมีกำไรนะ ต้องมีความสุข ห้ามขาดทุน ห้ามเป็นทุกข์เด็ดขาด โอเคไหมคะ ถ้าเป็นทุกข์จะขาดทุนทันทีเลยนะ ต้องมีความสุข โอเคไหมคะ นะ เอาละค่ะ รับรองเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีความสุขในปัจจุบันนะคะ งานจะออกมาดีมากๆ ความสำเร็จติดสปีดแน่นอนนะคะ อะไรนะคะ อยากสำเร็จคิดถึงโค้ชสิริลักษณ์ อยากเปลี่ยนชีวิตคิดถึงโค้ชสิริลักษณ์ โอเคไหมคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มีความสุข และก็มั่งคั่งร่ำรวยทุกคนเลยนะคะ โชคดีค่ะ โค้ชเอาเคล็ดวิชาดีๆมาฝากอีกค่ะ รักนะคะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิริค่ะ